รูปนี้นะคะเป็นหน้าแอปพลิเคชันที่บอกว่าเฮ้ยต่อเดือนเราต้องจ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่ของธนาคารแห่งหนึ่งนะคะ เรามีเงินต้นคงเหลือนะคะอยู่ที่2ล้าน8เงินงวดที่จะต้องผ่อนนะคะคือ 14,700 บาท เป็นเงินต้นอยู่ที่ 945.99 บาท ความจริงอันแสนโหดร้ายนะคะ ดอกเบี้ยชำระอยู่ที่ 13,754.01 บาทค่ะ แปลว่าอะไร แปลว่าดอกเบี้ยไปเกินครึ่งแล้วนะคะ เงินที่เราหามาได้ทุกวันนะคะ กลับกลายเป็นดอกเบี้ยค่ะ แล้วเมื่อไหร่หนี้เราจะหมดใช่ไหมคะ ซึ่งอันเนี้ยนะคะ ปีนี้เนี่ยเข้าปีที่ 4 ของการผ่อนดังนั้นแนะนำนะคะ retention หรือ refinance ค่ะ ซึ่งดูข้างล่างนะคะ อัตราดอกเบี้ยจากประมาณ 3 กว่าๆอยู่ที่ 5.61% แล้วนะคะ ตัวดอกเบี้ยจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราไม่ retention หรือว่า refinance ค่ะ แปลว่าสิ่งที่เราจ่ายไปทั้งหมดนะคะ จะไปอยู่ที่ดอกเบี้ยซะส่วนใหญ่ค่ะทำให้หนี้เราหมดช้าลงนะคะ พี่คะถ้าหนูอะจะ refinance ล่ะคะ ได้หนูสามารถรีได้ค่ะ สมมุติว่าอายุสัญญาของสินเชื่อเรานะคะ อยู่ที่ 3 ปี เดือนที่ 11 หรือว่าเดือนที่ 12 ของปีที่ 3 นะคะ เราเริ่มติดต่อสินเชื่อหรือว่าเริ่มหาข้อมูลแล้วค่ะว่า ตัวดอกเบี้ยไหนดีโปรไฟล์เราโอเคไหมนะคะ เราจะเตรียมตัวเพื่อจะรีไฟแนนซ์ค่ะ เพราะว่าการรีไฟแนนซ์นะคะจะใช้เวลาประมาณนะคะ 1 เดือน บางคนเนี่ยทำเรื่องผ่อนเท่าเดิม แต่ว่าไปอยู่ที่ต้นซะส่วนใหญ่ ดอกเบี้ยนะคะ ลดลงนะคะ ก็จะทำให้หนี้เราหมดเร็วขึ้น บางคนบอกว่าพี่หนูอยากจะได้วงเงินเพิ่มได้ไหม ได้ ถ้าหลักทรัพย์แล้วก็โปรไฟล์การกู้ของเราถึงนะคะ สามารถที่จะได้เงินเพิ่มค่ะ รีเพิ่มได้ รีลดได้เหมือนกันค่ะ พี่ถ้าหนูไม่อยากจะเสียเวลา หนูไม่อยากไปเตรียมเอกสาร หนูทำไงได้บ้าง retention ค่ะ ในธนาคารเดิมนะคะ หนูยื่นเอกสารบัตรประชาชนไปที่ธนาคารแล้วบอกว่าอยากจะ retention ทำได้หลากหลายรูปแบบค่ะ แต่ไม่แนะนำให้ปล่อยยาวไปจนหมดสัญญา เพราะว่าเป็นหนี้เรื้อรังไม่หมดสักทีเป็น10 10 10 10 ปีเลยก็ไม่หมดสักที กด follow ด้วยนะคะ